สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารของวงการบันเทิงจีนนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานนำเสนอเป็นครั้งที่สองนะคะ เรื่องราวของน้องหลี่เกิงซีของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งน้องเขานะคะเป็นดาราหญิงที่อายุน้อยที่สุดที่ได้รับรางวัลแบบออสการ์ของจีนนะคะ หรือว่ารางวัลไก่ทองคำนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งสัตว์นะคะ ซึ่งอยู่ใน <laughs> อยู่ในชื่อของรางวัลนะคะ ที่อยู่ในวงการบันเทิงของจีนค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะ ไม่ได้แบบว่าหวานเองอะตัวหวานเองไม่ได้มีอะไรที่ติดขัดเกี่ยวกับรางวัลที่น้องหลี่เกิงซีได้รับนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็แสดงเต็มที่มากๆเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าร้องไห้ตลอดเรื่องนะคะ เออ ถ้าติดก็ติดอยู่เรื่องเดียวก็คือว่าเรื่องของคุณหมาลี่นะคะ หรือว่านางเอกท่านอื่นๆที่ได้รับการเสนอชื่อเนี่ย คือพวกเขาอ่ะภาพยนตร์จบแบบมีความหวังนะคะ ชีวิตคนเรามนุษย์เราอ่ะมันไม่ควรที่จะจบแบบเศร้าโคตรๆอ่ะ แต่ว่าหนังที่น้องหลี่เกิงซีแสดงนะคะ คือแบบมันเศร้าตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะ ร้องไห้ไปหนักมากจนกระทั่งจบเรื่องก็คือตายตายโล่งจอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะให้แบบหนังประเภทนี้ได้รับรางวัล เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนบรรทัดฐานว่าเออยูจะต้องสร้างหนังที่มันแบบเศร้าโคตรๆแบบนี้นะ ทำให้คนร้องไห้มากๆแบบนี้แล้วจะได้รางวัลนะคะสำหรับดาราที่แสดงในเรื่องนั้นๆ อันนี้คือความคิดเห็นของหวานเฉยๆนะคะ แต่ว่าที่ประเทศจีนเองนะคะ เขาก็มีการโจมตีน้องหลี่เกิงซีนะคะ แรงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือน้องเขาอายุน้อยเนี่ยแหละ แล้วก็สองคือด้วยพื้นฐานของครอบครัวนะคะ มีความเกี่ยวพันกับบุคคลที่มีอิทธิพลนะคะ โดยเฉพาะในเวทีของภาพยนตร์เวทีนี้นะคะ ก็คุณฉู่จิงเล่ยนั่นเอง แต่ว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ ในวันนี้หวานก็นำเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ที่น่ารักน่ารักของน้องหลี่เกิงซีมาเล่าให้ฟัง แล้วเพื่อนๆก็จะรู้ว่าเออพวกเขามีความเกี่ยวข้องกันกับในหมู่ของนักธุรกิจที่มีความเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความเป็น แหล่งเงินทุนที่แข็งแกร่งอะค่ะ แล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยแหละ ลงทุนกันเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งก็ทำให้มีคนแบบเออสามารถจะพูดได้ว่าหลี่เกิงซีนั้นไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าลงเวทีแล้วมีชื่อของน้องในการแข่งขันเนี่ย นั่นก็หมายความว่าได้แน่นอน เพราะว่าเป็นเหมือนกับ เอ่อ เขาใช้คำว่าเด็กเส้นละกันนะคะคือมันก็จะติดแบบอย่างเงี้ยภาพลักษณ์แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดต่อไปน้องเขาได้รับการเสนอชื่อในเวทีไหน แล้วแม้กระทั่งได้รับรางวัล คือเตรียมมีคนแบบกลุ่มคนที่พร้อมจะโห่น้องอยู่แล้วนะคะ ในตอนที่แบบจะขึ้นไปรับรางวัลนะคะ ก็มันเหมือนกับคนจะพยายามต่อต้านเนาะ เหมือนแบบถ้าเรา เหมือนรู้ว่าคนคนนี้มีเป็นลูกหลานคนที่มีอิทธิพลอยู่ในรางวัลของเวทีไหนอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีคนคอยแบบจ้องที่จะต่อต้านอยู่แล้วถึงแม้ว่าน้องเขาจะเก่งขนาดไหนแสดงได้ดีขนาดไหนส่วนใหญ่ก็จะต้องโดนมองข้ามไปนะคะอย่างในครั้งนี้นะคะอย่างคนที่คิดติดลบไปเลยก็จะบอกว่าน้องนั้นเด็กเส้นแน่ๆเพราะว่าดาราท่านอื่นๆนั้นนะคะเขาคือฝีมือการแสดงไม่ได้แตกต่างกันอะไรเลยแต่ว่ามันจะมีความละเอียดของการถ่ายทอดในบทบาทของตัวละครนะคะซึ่งได้ดีกว่าทางด้านของน้องหลี่เกิงซีในบทของหลิงหมินนะคะซึ่งเป็นแบบเด็กสาวที่ป่วยในระยะสุดท้ายที่รู้วันตายอ่ะเออรู้วันตายว่าใกล้จะตายแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่คนที่กลุ่มที่สองก็คือประมาณว่าเอ้ยไม่หรอกน้องเขาแสดงดีมากๆแล้วสมรางวัลแล้วสมมงแล้วอันนี้ก็คือกลุ่มที่คิดบวกแล้วก็มีกลุ่มที่สามนะคะนั่นก็คือโอเคก็แสดงก็ดีแล้วก็ยังมีแบบว่า backup ที่ดีอีกเพราะฉะนั้นได้รางวัลมาพวกเขาก็ไม่ได้ประหลาดใจอะไรนะคะก็แบ่งกันเป็นสามกลุ่มด้วยกันค่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอ่อครอบครัวของน้องหลี่เกิงซีเนี่ยคือแบบมีความสนิทสนมแล้วก็มีเครือข่ายอะไรบ้างนะคะคือทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ทั้งหล่อแล้วก็สวยนั่นแหละค่ะแล้วก็อย่างคุณพ่อเองนะคะก็เรียนตั้งแต่เป็นเพื่อนสมัยไอ้นั่นเลยเพื่อนๆประถมศึกษานะคะกับคุณฉีจิงเล่ยกันมาเลยทีเดียวค่ะแล้วด้วยความสนิทสนมกันแบบนี้นะคะก็มีการพูดคุยกันมาตั้งแต่อุ้ยตั้งแต่ที่แบบลูกเพิ่งออกมาตัวเล็กๆอะไรกันอย่างเนี้ยนะคะแล้วทีนี้พอทางคุณพ่อหลี่นี่มีลูกสาวใช่ไหมก็คือหลี่เกิงซีนะคะก็มีการพูดคุยกับเพื่อนว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาในวงการบันเทิงดีกว่าเนาะเพราะว่าคุณฉีจิงเล่ยนั้นเขาอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่แบบช่วงเรียนจบอะไรแบบนี้นะคะก็เลยพ่อๆค่ะก็เลยคุยกันมาตั้งนานแล้วดังนั้นแล้วนะคะน้องหลี่เกิงซีก็เลยได้เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะก็มีงานโฆษณาบ้างอะไรบ้างมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งอายุ สิบเก้า ปีนะคะน้องเขาได้รับรางวัล Golden Horse Award ไปแล้วค่ะตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นบางคนก็ตั้งคำถามเลยแต่ในตอนนั้นยังไม่ยังไม่ได้เป็นคำถามใหญ่โตอะไรเพราะว่าเวทียังเป็นเวทีเล็กๆอยู่นั่นเองแต่อย่างไรก็ตามมันก็คือเรียกได้ว่าได้รับรางวัลตั้งแต่ตอนอายุ สิบเก้า แล้วจากเวทีม้านะคะ หลังจากนั้นค่ะพอผ่านมาเรื่อยๆนะคะ คือด้วยความที่น้องเขาก็ยังไม่ได้แบบฝีมือจะเลิศหรือว่าทักษะการแสดงยังยังไม่ได้เต็มเปี่ยมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีพื้นที่ยังมีช่องว่างที่สามารถจะพัฒนาไปได้อีกนะคะ ก็เนี่ยแหละก็ได้รับการส่งเสริมจากที่บ้านแล้วก็เอ่อฉีเอ่อจิงเล่ยด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพ่อมาตั้งแต่สมัยไอ้นี่เลยเพื่อนๆค่ะ ก็อย่างที่บอกสมัยไอ้นั่นน่ะไม่ใช่มัธยมสมัยประถมเลยนะคะ ประถมศึกษาเนี่ยแหละค่ะที่เราแบบตัวเล็กๆเรียนกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เส้นทางในวงการบันเทิงของหลี่เกิงซีเนี่ยเรียกได้ว่าราบรื่นโคตรๆค่ะ มีแค่สะดุดแค่เสียงของชาวเน็ตเท่านั้นนะคะ เพราะแต่ว่าเส้นทางทั้งหลายไม่มีความลำบากใดๆเลยค่ะ ก็อยู่ที่หน้าจอเท่านั้นที่จะเป็นคนแบบตัดสินผลงานของน้องเขานั่นเองนะคะ ซึ่งปกติแล้วคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยกว่าจะมาถึงแบบบทของพระเอกนางเอกหรืออะไรก็ตาม ส่วนใหญ่แล้วต้องมีการลองผิดลองถูกนะคะ ต้องสะดุดโน่นนี่นั่นค่ะ แต่ว่าสำหรับหลี่เกิงซีแล้วไม่มีคำว่าสะดุดนะคะ มาเรื่อยๆมาเรียงๆเลยค่ะ ทีนี้หลังจากนั้นนะคะทางด้านของหลี่เกิงซีเองนะคะ ทั้งวงการที่เป็นละครหรือว่าซีรีส์แล้วก็วงการที่เป็นภาพยนตร์เนี่ยนะคะ ก็ได้รับฉายาว่าเป็นราชินีที่สำเร็จรูปมาเลยค่ะ <laughs> สำเร็จรูปก็คือนะคะ ถ้ามีหลี่เกิงซีอยู่ในโปรเจกต์นั่นก็คือทุนหนามากๆนะคะ มี investor ที่แบบลงทุนแน่นอน ซึ่งก็คือเครือญาติ แล้วก็เหล่าบรรดาเพื่อนๆของพ่อแม่นะคะ พ่อแม่ของคุณหลี่เกิงซีก็พร้อมอยู่นะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นที่เป็นเพื่อนสนิทกับคุณแม่ของหลี่เกิงซีก็คือผู้บริหารของหัวเว่ยนะคะ ก็ตระกูลนั้นนะคะ ตระกูลหัวเว่ยนะคะ แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่ในตระกูลหัวเว่ยนะคะ แต่เป็นเพื่อนสนิทนะคะของของเจ้าของหัวเว่ยอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ หลายๆผลิตภัณฑ์ของทางเครือหัวเว่ยเนี่ยก็จะมีหลี่เกิงซีนั้นมีชื่ออยู่ด้วยนะคะ ก็เห็นไหมว่ามันหนาแน่นขนาดไหนนะคะ แล้วก็ ทางด้านของในในคลิปนี้จะมีรูปของคุณหลิวอี้เฟย แล้วก็มี รูปคือคุณหลิวอี้เฟยนี้เหมือนกับเป็นลักษณะของดาราที่เข้ามาตอนเด็กเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้มีแบบ backup ที่หนาแน่นเท่ากับหลี่เกิงซีเหมือนว่าในเนื้อข่าวเนี่ยเขาลงเปรียบเทียบนะคะ ว่าหลิวอี้เฟยนี่คือนางฟ้าตัวจริงแบบสวยแพ็กเกจแบบพร้อมอ่ะ <laughs> พร้อมพร้อมใช้พร้อมดังอะไรประมาณนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วคนรักคือคนก็ลุมกันไปที่จะให้การสนับสนุนค่ะ ซึ่งก็จะต่างกับหลี่เกิงซีที่แบบมาด้วยแบบคือนอนมาเลยอะนอนมาในเบาะนิ่มๆนะคะ เข้ามาในวงการบันเทิง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณหลิวอี้เฟยเป็นดาราอีกหนึ่งคนที่ได้รับรางวัลตั้งแต่ที่เธออายุยังน้อยมากๆเลยนะคะ คือตอนที่เธอเข้ามาในวงการก็ช่วงแบบช่วงที่คนรู้จักรู้จักเธอกันดีจำกันได้ทั้งประเทศเป็นเทพธิดาของเนชั่นของในประเทศจีนนะคะ ก็คือในช่วงอายุแบบ สิบหก ปีอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ถือได้ว่าอายุน้อยก็เลยมีการมีรูปมามาแบบลงในเนื้อข่าวด้วยหวานก็เลยติดมาในคลิปด้วยนั่นเองนะคะทีนี้อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมถึงต้องมาสนับสนุนหลี่เกิงซีนะคะ คือน้องหลี่เกิงซีเนี่ย คือตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ คือเธอได้พูดคุยกับครอบครัวแล้วก็เหล่าบรรดาแบบ เออเนี่ยเหมือนกับเวลาเจอเพื่อนๆพ่อๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถามว่า เออ หนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรเหรอนะคะ หลี่เกิงซีนั้นอยากจะเป็นดาราค่ะเพื่อนๆ เธอพูดว่าเธออยากจะเป็นดารา เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยแบบ โอ้ย แบบตบมือกันใหญ่เลยได้ได้เลยนะคะ พ่อของเธอก็ช่วยสุดๆเลย แล้วก็รู้ว่าฉือจิงเล่ยซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยตั้งแต่ประถมนะคะ เตรียมถ่ายทำแบบเออหลายเรื่องเลยนะคะ อยู่ในวงการบันเทิงเรียบร้อยแล้ว ก็พอชูจิงเล่ยนะคะมีโปรเจกต์ขึ้นมานะคะเป็นโปรเจกต์แบบละครอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาหลานมาเล่นเลยค่ะพ่อหลี่เองก็สนับสนุนสุดๆเลยนะคะแล้วก็เลยโอเคตั้งแต่นั้นก็เนี่ยอยู่ในความดูแลของชูจิงเล่ยมาเลยแล้วก็เรียกได้ว่านะคะมีครูฝึกดีๆแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาฝึกให้กับหลี่เกิงซีเป็นเวลาพิเศษเลยนะคะคือสิบเดือนแน่นๆเลยค่ะเพื่อที่จะเอามาแสดงเรื่องแรกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วน้องเขาก็ก็คือนี่แหละก็ได้รับคลาสเข้าเรียนอะไรประมาณนี้นะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จัดเตรียมให้นะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะก็มันมี Beijing Flowers in Bloom Pictures นะคะเป็นบริษัทนั่นแหละค่ะซึ่งอยู่เป็นผู้ดูแลนะคะเหมือนกับต้นสังกัดของหลี่เกิงซีด้วยค่ะซึ่งเป็นบริษัทนะคะของคุณชูจิ่งเล่ยค่ะเพื่อนๆคือดูแลหลานคนนี้เต็มที่เลยนะคะส่วนคุณแม่เองนะคะก็มีความเอ่อแบบใกล้ชิดสนิทสนมเป็นเพื่อนสนิทกับทั้งคุณจางหลันด้วยนะคะคุณจางหลันเองเนี่ยเป็นเอ่อไอ้นี่ด้วยนะเป็นดารานะคะดาราเบอร์ใหญ่เป็นคนที่แบบคนจีนเขาก็รู้จักกันทั้งประเทศเนาะได้สามีรวยด้วยแล้วก็ตัวเธอเองเธอก็รวยนะคุณจางหลันนะคะตอนนี้เธอก็วัยอาวุโสแล้วเนาะขึ้นแบบเอ่อห้าสิบแล้วล่ะตัวเธอเองนะคะก็ได้เปิดเผยในงานถ่ายทอดสดด้วยว่าเธอนั้นเป็นแม่ทูนหัวของหลี่เกิงซีด้วยนะคะก็คำว่าแม่ทูนหัวคือไม่ใช่แม่ที่คลอดออกมาอุแวะอุแวะแต่ว่าเป็นเหมือนกับสมมติเรามีเพื่อนรักกันเงี้ยเพื่อนผู้หญิงที่เรารักกันแล้วเอ้ยทีนี้เพื่อนผู้หญิงเราท้องเนาะเพื่อนรักเราท้องแล้วออกลูกมาเราก็ไปเอ้ยเอาฉันเป็นแม่ทูนหัวฉันเป็นแม่ทูนหัวนะคำว่าแม่ทูนหัวนะคะหน้าที่โดยปกติก็คือถ้าแม่ที่แท้จริงไม่อยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถจะ support เอ่อ support ลูกคนนี้ได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันเพราะว่าก็เหมือนกับเป็นแม่ทูนหัวอยู่แล้วนะคะ support ในทุกๆทางนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเอ่อเงินทองหรือว่าทรัพย์สมบัติอะไรเงี้ยก็สามารถจะให้ได้เช่นเดียวกันมันอยู่ที่เขาเรียกว่าอันนี้ให้โดยความเสน่หา <laughs> ให้โดยความเสน่หานะคะแล้วก็เอ่อทางคุณแม่กับทางของคุณแม่จริงๆของคุณหลี่เกิงซีเนี่ยนะคะกับทางคุณจางหลันนะคะเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันแบบสุดๆเลยนะคะก็คบกันแบบยาวนานมากค่ะขึ้นเป็นระดับแบบ สามสิบสี่สิบ ปีเลยนะคะก็น่าจะตั้งแต่สมัยที่แบบคอซองอะสมัยแบบเด็กๆอะไรแบบนี้นะคะภูมิหลังของคุณหลี่เกิงซีก็ถือได้ว่าแบบแน่นมากๆแต่ว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่การงานที่ดี <laughs> บอกเลยนะคะก็มีทั้งเป็นสถาปนิกด้วยแล้วก็เป็นนักออกแบบเป็นอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ญาติญาตินะคะก็มีเป็นนักลงทุนแล้วก็เป็นนักสะสมนะคะแอนทีกนักสะสมของเก่านะคะนี่คือนี่คืออาชีพนะนักสะสมของเก่านะคะมีแต่ของในระดับเอ่อเพื่อนๆนึกถึงคุณอะไรนะที่เป็นสามีของคุณ ตั๊กบงกชนะคะ คุณบุญชัยใช่แล้วนั้นก็สะสมของเก่านะคะ มีเป็นพิพิธภัณฑ์กันเลยค่ะ ก็รวยประมาณนั้นกันเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าหลากหลายมากๆ แล้วก็น้องสาวของคุณหลี่เกิงซีตอนนี้นะคะ ศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ ในสาขาออกแบบนะคะ ก็ถือได้ว่า อือหือ ก็มีทรัพยากรที่ตีเปี่ยมล้นเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าต่อไปก็ยังคงติดภาพลักษณ์แบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นแฟนคลับนะคะ ของน้องหลี่เกิงซีก็ต้องอดทนนิดนึงกับข้อคอรหาเหล่านี้ ซึ่งก็จะติดตัวน้องเขาไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะไปขึ้นเวทีไหนก็ตาม แล้วก็ยิ่งถ้าได้รับรางวัลอะไรแบบนี้ก็จะต้องอาจจะมีกลุ่มที่คอยตามโห่น้องเขาด้วยซ้ำไป แล้วก็ถ้าน้องเขายังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงนะคะ เราก็คงได้ยินข่าวประเภทนี้เรื่อยๆ แล้วก็ยังมีข่าวผลงานของน้องเขานะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราก็เห็นว่าน้องเขาก็น่ารักดีใช่ไหมล่ะ เราก็สนับสนุนผลงานของน้องเขาต่อไปนะคะ ทีนี้ก็สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คนเรามันนานาจิตตังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเคร่งเครียดอะไรมากเลย เพราะว่าบุคคลที่เป็นตัวที่ต้องที่ต้องปะทะกับแรงกดดันเหล่านี้นะคะ เขายังไม่รู้สึกอะไรยังแบบแบบยังสู้ต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือตัวของน้องหลี่เกิงซีก็ยังคงสู้ต่อไป แล้วก็ยังคงพยายามจะพิสูจน์ตัวเองต่อไปด้วยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ น้องอายุยังน้อยนะคะ ยังคงมีผลงานอีกหลายๆ สิ่งหลายๆอย่างให้พวกเราได้ดูโดยเฉพาะภาพยนตร์ อย่างปีๆที่ผ่านมาก็มีถึง สองถึงสาม เรื่องด้วยกันนะคะ ก็ถือได้ว่าน้องเขาก็เป็นดาราที่ที่แบบเอ่อมีงานชุกชุมอีกคนหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ก็ได้รางวัลอันนี้ไปไปเหมือนกับว่าสะสมไว้อีกหนึ่งรางวัลแล้วนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันให้ดีๆค่ะ พวกเราก็อยู่ตรงนี้แหละเนาะ รอดูผลงานแล้วก็รอดูความสำเร็จของดาราที่พวกเราชื่นชอบกันนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ